มันไข้มันตีพ่อเมื่อคืนน่ะมันตีขึ้น
อืม นั่นล่ะพ่อว่าอยู่แล้วมันประมาณ2มื้อน่าสิประมาณ2คืนน่ะ มึนหัวบ่เวียนหัวบ่
บ่จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู้คนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับของ Mungkorn Esarn สวัสดี FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
พี่น้องเอ้ย ว่าแม่นสิได้ออกมื้อนี้บ่ได้ออกซ้ำดอกพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับอาการป่วยของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเป็นที่ทราบกันแล้ว ว่าน้องนี่ได้เข้า admit ที่โรงพยาบาลบางปะกอกอินเตอร์เนชั่นแนลตั้งแต่เมื่อวานนี้มามื้อนี้พี่น้อง อัปเดตอาการล่าสุดคุณหมอยังให้น้อง พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่ออีกหนึ่งคืน
ค่ะ
ซึ่งจากการวินิจฉัยของแพทย์แล้ว เบื้องร่างกายน้องยังบ่ทันได้ฟื้นโตพี่น้องถ้าสมมุติว่าถ้าปล่อยออกมา
อืม ค่ะ
หรือว่าไปทำการแสดงจังซี่ เดี๋ยวอาการก็สิทรุดเดี๋ยวสิเป็นหนักซื่อๆคุณหมอเลยว่าขอให้อีกพักอีกจักมื้อแน่
แม่นค่ะ แต่ว่าด้วยสภาพร่างกายบ่ไหวแต่ว่าจิตใจก็ต้องยอมรับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเมื่อคืนนี้ช่วงกลางดึกเพิ่นได้มีการโทรหาบอสโจให้กำลังใจผู้เป็นพ่อนั่นล่ะก่อนที่พ่อสิขึ้นทำการแสดง คือเฮาเห็นสีหน้าของน้องแล้วหลายๆคนก็เมื่อคืนนี่ก็ดีใจเด้พ่อใหญ่ FC แฟนคลับหลายๆคนนอนหลับเมื่อคืนนี่หลังจากที่ได้เห็นไลฟ์สดน้องเนาะแต่ว่าพ่อมื้อนี้เฮาก็เชื่อว่าบ่ว่าสิเป็นบรรดายูทูบเบอร์หรือว่า FC แฟนคลับหลายๆคนนี่ล่ะก็รอติดตามข่าวน้องว่าน้องได้ออกจากโรงพยาบาลหรือยัง แต่เมื่อยังบ่ทันได้ถึง1ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ล่ะพี่น้องทางบอสโจเพิ่นก็ได้มีการลงคลิปเนาะสำหรับอาการของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือมื้อแลงยังบ่สามารถเดินทางไปทำการแสดงร่วมกับทีมงานได้มื้อแลงนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีงานแสดงอยู่ที่แหลมฉบังชลบุรีศรีราชาทางพุ่นละพ่อใหญ่แม่นบ่ซึ่งตอนนี้ทีมงานก็เดินทางไปแล้ว ซึ่งช่วงเวลานี่ก็สิเป็นโดยปกติก็สิเป็นน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเป็นคนขึ้น check sound เนาะพ่อใหญ่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะว่าหันเพิ่นมีการเว้าหยอกกับพ่อซอยค่ารักษาอันซอยค่าโรงพยาบาลน้องอันลูกแน่เด้อจังซี่แหมซอยเบิ่งซอยแยงลูกแน่เด้อจังซี่นะ
ออดอ้อน
ค่ะ
ซึ่งก็น่าสิเป็นบอสโจนี่ล่ะใจ
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ
ซึ่งเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับหลายๆคนบอสโจเพิ่นก็อย่างที่ฮู้กัน FC แฟนคลับก็มีความเป็นห่วงน้อง แล้วช่วงที่บอสโจเพิ่นทำการแสดงก็มี FC แฟนคลับท่านหนึ่งเขาไปจับมือบอสโจแล้วก็ได้มีการฝากเงินให้น้องอุ๋งอิ๋ง200 บาทนำฝากไว้กับบอสโจแล้วก็ คือจังว่า FC บางท่านจังซี่เนาะเขาไปจับมือบอสโจก็สิความรู้สึกบ่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำเว้าได้ความรู้สึกมันอยู่ข้างในแหมพ่อใหญ่ FC ท่านนั้นเพิ่นก็ให้เลยบอสโจเพิ่นเว้าสู่ลูกสาวฟัง เพิ่นก็ว่าสิส่งคลิปนี่ล่ะให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเบิ่งนี่ล่ะพลังฮักของ FC แฟนคลับ ถึงแม้ว่าบ่ได้เป็นญาติทางสายเลือดกัน แต่ว่าหลายๆคนเชื่อว่าความรู้สึกเดียวกันนั่นก็คือความรู้สึกห่วงลูกห่วงเต้านั่นล่ะความห่วงใย
แม่น
บางเทื่อบ่สามารถสิเว้าออกมาบรรยายเป็นคำเว้าได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็หัวใจอันเดียวกัน
แม่น
ความฮักลูกเต้านี่ล่ะ
แม่น
ค่ะ
นั่นล่ะพี่น้องอาการของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็บ่ได้เป็นห่วงดอกพี่น้องก็บ่ต้องเป็นห่วงกันหลายแค่ว่าคุณหมออยากให้พักซื่อๆแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
สำหรับตัวน้องก็ยังมีการพูดคุยก็ยังเป็นปกติดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะเว้าเรื่องอุ๋งอิ๋งพี่น้องกำลังใจดีเต็มร้อยอยากมา
อืม
อยากมาอยากมาซึ่งบอสโจผู้เป็นพ่อเด็กก็แซวเด้คุณหมอ
ค่ะ
งามบ่คุณหมอหล่อบ่คืออยากอยู่ต่อจังซี่นะ
อืม ค่ะ
น้องก็ได้ชี้แจงไปนั่นล่ะพี่น้อง ซึ่งว่ากันว่าหลังจากนี้ก็มีงานหลาย
ค่ะ
งานกันยาวๆเลยพี่น้อง
ก็ถือว่า
อีกบ่จักกี่มื้อนี่มีฮอดสิเป็นการนั่งเครื่อง
ค่ะ
นั่งเครื่องไปทำการแสดงก็มีเพราะว่าคันนั่งรถก็สิเมื่อยโพดก็สิควมไปหลายจังหวัดโพดจังซี่นะ
อืม อืม
อาศัยว่านั่งเครื่องไปเลยดีกว่าพะนะบอสโจว่าเออ
ค่ะ ซึ่งน้องก็เป็นห่วงงานเนาะ เป็นเด็กที่อายุบ่ทันได้หลายพี่น้อง
อืม
ประสบการณ์ในวงการก็ถือว่าบ่ทันได้หลายสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ว่าความรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่องานของเจ้าของจั่งซี้ต้องยอมรับอีหลี
อืม
ผู้ใหญ่บางคนยังอยากอายเลยเดะแล้วมื้อแลงนั่นล่ะสำหรับ FC แฟนคลับเนาะทางด้านบอสโจเพิ่นก็ได้ออกมาขอโทษพ่อใหญ่สำหรับ FC แฟนคลับหลายคนบางคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอจั่งซี้แหมการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อที่สิได้มาพบมาพ้อกับน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม อืม
แต่ว่ามื้อแลงก็ confirm จากบอสโจผู้บริหารวงแล้ว ว่ามื้อแลงนี้น้องอุ๋งอิ๋งบ่สามารถที่สิเดินทางไปทำการแสดงร่วมกับทีมงานได้เพราะว่าคุณหมอยังบ่ทันได้อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล
อืม
ก็ต้องรออีกมื้อหนึ่งโดยประมาณพ่อใหญ่
แม่น อืม
เวลาเข้าโรงพยาบาลนี่ล่ะทางด้านคุณหมอเพิ่นก็สิอยู่ประมาณ2มื้อจั่งซี้ล่ะพ่อใหญ่เพื่อที่สิดูอาการจั่งซี้แหม
อืม อืม
ก่อนที่เพิ่นสิปล่อยออกจากโรงพยาบาลเนาะ
เอานั่นล่ะพี่น้อง มาแจ้งฮาโรโปข่าวซื่อๆดอกว่าลูกเต้ายังบ่ทันได้ออกจากโรงพยาบาล
ค่ะ อย่างหนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะที่เราเห็นเนาะถึงแม้ว่าบรรยากาศสิอยู่ในโรงพยาบาลจั่งซี้แต่ว่าก็อบอุ่นเด้บ่ว่าสิเป็นพ่อนนท์
เออ อืม อืม
พ่อนนท์แม่หน่อยจั่งซี้เนาะพ่อเอกจั่งซี้ก็ไปเฝ้าดูอาการของลูกอย่างใกล้ชิดนั่นล่ะ
แม่น
พ่อนนท์บ่ทันได้เห็นตั้งแต่มื้อวานแล้วเด้เฝ้าลูกมื้อวานพ่อนนท์กับแม่บีอะ
อืม อืม อืม
เฝ้าลูกอยู่ตั้งแต่มื้อวานแล้วนั่นล่ะพี่น้องก็เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ดูแลกันไปนั่นล่ะ
อืม
ความรู้สึกอบอุ่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
คือว่าเห็นเพิ่นฮักเพิ่นหอมลูกจั่งซี้นะ
อืม
นั่นล่ะ
แล้วนั่นล่ะพี่น้อง หลังจากกลับมาจากทัวร์งวดนี้แล้ว อาจสิมีการชัดเจน
ค่ะ
ในเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ว่ากันว่านี่แหละพี่น้องในการก่อสร้างเนาะเป็นผลิตภัณฑ์สีเนาะ
อืม แล้วพ่อใหญ่เจ้าเชื่อบ่
หลายๆคนก็รอลุ้นฮะ
คลิปที่น้องออกมาไลฟ์สดเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เพิ่นได้มีการขออนุญาตพ่อแล้ว
อืมอืม
น้องอุ๋งอิ๋งว่าขออนุญาตไลฟ์สดทักทายกับ FC แฟนคลับแหน่ซึ่งพ่อเพิ่นก็อนุญาตคนเข้าไปเบิ่ง200,000กว่าแล้ว
อืม เมื่อคืนน่ะ
แม่นค่ะ ของทางด้านเฟซของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองเด้
อืม อืม
แล้วก็มีบรรดาศิลปินนี่ล่ะในวงการ หรือว่าสิเป็น FC แฟนคลับคอมเมนต์เข้าไปให้กำลังใจหลาย ซึ่งหนึ่งในคอมเมนต์นั้นเห็นแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างพี่กับน้องในวงการจั่งซี้แหม น้องแอมชลธิชาพี่น้อง เพิ่นได้เข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดของน้องอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี่ ได้เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้อง ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนเนาะก็สิฮู้แล้วสำหรับน้องแอมชลธิชา ที่เพิ่นเพิ่งสิประสบอุบัติเหตุ แล้วเอฟซีแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะก็เข้ามาคอมเมนต์ในช่อง Mungkorn Esarn เด้พ่อใหญ่ คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้น้องแอมชลธิชา
แม่น
หลายนำกัน
แล้วศิลปินของสาวน้อยเพชรแพงจังซี่เนาะ ก็ส่งกำลังใจโดยเฉพาะบอสโจยมนินทร์ นามวงศาจังซี่
ค่ะ
ก็ส่งกำลังใจให้น้องแอมในมื้อนั้นที่ประสบอุบัติเหตุไปกับแม่ล่ะ ไปชนศาลา
ค่ะ
ข้างทางนั่นล่ะพี่น้อง ซึ่ง
แต่ว่าสำหรับน้องแอมกับคุณแม่ตอนนี้ก็ปลอดภัยนั่นล่ะพี่น้อง สำหรับเอฟซีแฟนคลับหลายๆคนเนาะ ที่เฮาเบิ่งข่าวก็คือตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ก็บ่มีอีหยังน่าเป็นห่วงแล้ว
น้องแอมชลธิชาก็ถือว่าเป็นขวัญใจของบรรดาเอฟซีแฟนคลับของสาวน้อยเพชรแพงคือกันเด้ เพราะว่าน้องนี่ก็ได้มาขึ้นมารับเชิญสาวน้อยเพชรแพงนี่หลายรอบแล้ว
ค่ะ
แล้วตอนนั้นน้องยังบ่ทันได้เข้าแกรมมี่ด้วยซ้ำเนาะ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เข้าแกรมมี่แล้ว แต่ว่ายังใส่สัญญาเก่าอยู่ก็ยังมารับเชิญอยู่
แม่น
หลายครั้ง ก็ถือว่าเป็นพี่กับน้องซะไป เพราะว่าอายุก็ห่างกันปีเดียว
ห่างกันปี ประมาณปี 2 ปีบ่เกินนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ นั่นล่ะ จังซั่นล่ะพี่น้อง
ค่ะ
อัปเดตอาการให้พี่น้องได้ฟังกันเพื่อว่าสิบ่ได้คิดหยังหลาย คลายความเป็นห่วง
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ